Fortuner ขับ 4 มาฝาก 1 คันนะครับ มาแล้วครับ คันนี้สวยๆนะครับ ชมเช็คทดลองขับ รับรองไม่ผิดหวังครับ สีสวยเงางามเงาฉ่ำแม็กยางเพิ่งใส่นะครับ ปี 2024 เลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ สีสวยไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ คันนี้ขับ 2 ขับ 4 ขับได้ทั้ง 2 ระบบใช้งานได้ปกตินะครับ ใครที่กำลังหาขับ 4 นะครับ มาแล้วครับ ชมเช็คทดลองขับนะครับ คันนี้สภาพดูแลมาดีมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่เคยแต่งซิ่งจอ Android พร้อมนะครับ ขับ 2 ขับ 4 ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบใช้งานได้ปกติมากๆนะครับ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับ คันนี้สภาพสวยพร้อมขับพร้อมขาย พร้อมโอน พร้อมลุยทุกพื้นที่นะครับ คันนี้ถึงจะเป็นขับ 4 แต่ไม่เคยลุยหนักอะไรมาก่อนเลยนะครับ ขับสวยๆ ขับหล่อๆ แต่งงามๆมาฝากเลยนะครับ ล้อแม็กยางเพิ่งใส่ให้นะครับ ประมาณ 1 เดือนนะครับ นี่เลยครับ เช็คชมทดลองขับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย Toyota Fortuner ครับหล่อๆเลยนะครับ ใครหาขับ 4 มาแล้วนะครับ ชมได้ทดลองขับนะครับ คันนี้คัดสวยเช็คสวยมาฝากเลยนะครับ นี่ครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังตามหาขับ 4 นะครับ ถึงปีจะลึกแต่คือ Fortuner นะครับ สภาพบอกเลยว่าสุดๆเลยครับ ดูแลมาดีมากๆ ดูแลมาดีพร้อมใช้นะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าเป็นตัวท็อปนะครับ เครื่อง 3,000 ดีเซล ปี 2007 นะครับ รถใช้งานได้สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานชมได้เช็คได้นะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพบอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับรถสวยมากๆนะครับ ภายในกว้างนั่งสบายแน่นอน สไตล์ Fortuner ไม่เป็นรองใครนะครับ ขับ 2 และขับ 4 ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทั้งระบบเลยนะครับ ชมได้ทดลองขับนะครับ ผ่อนได้นะครับ ถึงปีจะลึกแต่ก็ยังพอจะได้ผ่อนนะครับ ผ่อนได้ประมาณ 5 ปีนะครับ ผ่อน 8,000 ต้นๆนะครับ 329,000 บาทนะครับ จะสดจะผ่อนขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ดูแลเก็บงานมาให้เรียบร้อย ภายในเป็นระบบไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอ Android ติดมาแล้วนะครับ สมบูรณ์ทั้งคัน เบาะหนังสภาพดีมากๆนะครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ ถึงปีจะลึกนะครับ ไมล์ประมาณ 336,000 นะครับ ก็ถือว่าใช้ตามปีนะครับ เพราะว่ารถปี 2007 ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ ใช้มาไม่เยอะครับ ดูแลดีสภาพดี ขับ 4 ถึงจะเป็นขับ 4 แต่รถคันนี้ก็ไม่เคยไปลุยหนักอะไรนะครับ ขับหล่อๆอย่างเดียวนะครับ ใครที่สนใจนะครับ 329,000 บาท จัดส่งทั่วไทย จัดส่งทั่วไทย รับประกันเลยครับว่าสวยจริง สภาพดีจริง มาลองขับดูได้เลยนะครับ ใครอยู่บ้านใกล้นะครับ กรุงเทพมาเลยครับ รถพร้อมมากๆนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำใครสนใจชมทดลองขับไม่ผิดหวังนะครับ ล้อกับแม็กนี่ก็คุ้มเลยนะครับ เพิ่งใส่ให้ด้วยครับ ยางปี 2024 นะครับ ใส่มาได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ส่องสว่างใสแน่นอนนะครับ ชมเช็คทดลองขับมาเลยครับ มาเลยครับ สมาชิกบ้านไกล ถ้าท่านติดตามช่องผมอยู่นะครับ เจอนะครับ ชอบ เดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับ ไม่ผิดหวังครับ คัดสวยเช็คสวยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ